สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นะฮะ วันนี้จะพามาดูพ่อพี่ไถไร่นะ ไม่ใช่ไร่หรอก ที่สำหรับปลูกผักนะ น่าจะเสร็จแล้ว น่าจะไถเก็บเก็บร่องให้ย่า เป็นเจ้าคูต้า L สี่สิบห้า ศูนย์แปด D D L นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้กำลังไถอยู่ ไถล่องขวางด้วยนะ น่าจะไถปลูกผักก็ปลูกอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แต่ลงนั่นนะ ซื้อมา ซื้อมาสองร้อยสามร้อยกว่าบาทนะ อืม ก็เลย เดี๋ยวนี้พี่จะไม่ได้อัพคลิปนะ ทำคลิปเกมอยู่ กล้องมันซูมอะฮะ กล้องมันชอบซูม ฮะ พี่จะหาคลิปลงให้นะ พวกรถตรงรถตัดก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วหมดฤดูการตัดอ้อยแล้วพี่น้อง ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถตกหลุม คือมันจะเป็นหลุมนะตรงนั้นนะที่แบบไถไม่เข้าอ่ะ พี่บอกเลยว่าคลิปมันจะไม่สั้นนะ คลิปมันจะค่อนข้างยาว ไปละ ย่าน่าจะให้ไถปลูกผักนะ ย่าก็นั่งฟันไว้ตรงนู้นนะ น่าจะเสร็จแค่นี้มั้ง เออ เสร็จแค่นี้ ไถเสร็จพี่ปิดคลิปเลยแล้ว ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ตามที่บอกกันไว้ นะครับ โอ้มันป่านะพี่เนาะ ไปละ โอเคครับ คลิปหน้าจะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเจ้า แอล สี่สิบห้า ศูนย์แปด D ดี แอล นะฮะ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้จบไปเลยเดี๋ยวแบบ จบยังวะ เสร็จยังเนี่ย โอเคครับ ก็บ๊ายบายละ เดี๋ยวพี่จะหาคลิปทำให้นะ บ๊ายบายครับ